คันสโลว์ไลท์ตัวใหม่ปี 2025 มาแล้วนะครับ วันนี้ตี๋น้อยจะเอามารีวิวให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกัน มีให้เลือกทั้ง bait แล้วก็ spin ซองสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ในความยาวสเปคนะครับจะเป็น6ฟุต4ตัวนี้เป็นคันท่อนเดียวนะครับ ขนาด PE 0.6 ถึง PE 2.0 ครับ นี่เลยซองสวยๆ พกพาง่ายๆ คันไม่ยาวมากนะครับสำหรับ Slow Life ในปี 2025 มาดูตัวจริงกันครับ นี่เลยครับ Slow Life ปี 2025 ปรับปรุงโฉมใหม่ ตัวนี้ตัวเนื้อ blank เป็น All Solid ทั้งเส้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็น blank solid ที่มีความเหนียวมากๆสำหรับตัว Slow Life นี่นะครับ มีทั้ง bait แล้วก็ spin โทนดำๆนะครับ ด้ามโฟมนะครับ resist ฟูจินี่ครับ แล้วก็จะมีตัว Kevlar คาร์บอนสวยมากนะครับ คันน้ำหนักเบานะครับ นี่ช่วงท้ายก็จะเป็นตัวโฟม EVA มาให้ สวยนะครับ ตัวไกด์เป็น Fuji Fast Light นี่ครับ ไกด์ขาเดียว Fuji Fast Light นี่ครับ สวยและเนื้อ blank ดูครับว่ามีความเรียวเล็กมากๆนะครับ เทียบกับว่าแท่งปากกาด้ามดินสอเล็กมากๆ นี่ครับ โลโก้ Slow Life ตัวนี้ PE 0.6 ถึง PE 2.0 6ฟุต4ท่อนเดียวนะครับ ตัวนี้แม็กเหยื่อเนี่ยนะครับเหยื่อ weight ของเหยื่อนี่ที่แนะนำก็จะอยู่ประมาณ 20 กรัม 30 40 50 60 สวยๆ จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งตอบโจทย์งานอ่าวไทย cast จิ๊กอินทรีสบายๆ เลยครับ แล้วที่สำคัญตัวแม็กการเยอะกับปลาเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเล่นปลา 4-5 โล 6 โลเนี่ย สบายๆ เลยครับสำหรับ Slow Life ตัวนี้นะครับ มาดูป้าย tag นี่ครับ เป็นปี 2025 เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนี่นะครับ และที่สำคัญ Slow Life ยังรับประกันด้วยนะครับ ราคาตั้งอยู่หน้าร้านรับหน้าร้านนะครับ 3,190 บาท ถ้าเป็นรวมส่งเนี่ยก็จะเป็น 3,390 บาท และถ้าหากเคมมีเคมให้ด้วยนะครับ จะได้อยู่ที่ 2,233 บาท นี่ครับ คันตัวนี้รับประกันได้ด้วยสำหรับตัวคัน Slow Life นะครับ เดี๋ยวลองทำ action ให้ดูนะครับ นี่ครับ ความโค้งนี่ครับ solid อันนี้คือออกแรงดึงพอสมควรเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ต่อกับรอกพวกตั้งแต่ C 3000 HG 4000 HG สบายๆ งาน cast jig นะครับ ใส่ PE 1.5 PE 2 นะครับ หรือว่าจะเล่นสายหวานลงมานะครับ เป็น PE 0.6 ตั้งแต่เริ่มต้นก็ใช้ได้ ลองงัดให้ดูให้เห็นกันเลยครับ นี่ครับ นะครับ6ฟุต4ท่อนเดียวนะครับ Slow Life ตัวนี้นี่ครับสวยมาก ระยะการเหน็บนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ระยะการเหน็บ นี่ครับ เกาะกับรอกเบอร์ 3,000 นะครับเล่นเหยื่อนะครับ20 กรัม 30 กรัมนะครับ ตามระดับแนวน้ำลึกของพี่ๆนาๆได้เลย ไปจนถึงงาน casting อินทรีปลากลางน้ำนะครับ สบายๆเลยนะครับ กับคันสโลว์ไลท์ วันนี้นะครับมีเข้ามาแล้วเป็นคันตัวปีใหม่นะครับ solid ทั้งเส้น น้ำหนักคันเบา คันเรียวสวย ในราคา 3,390 บาท รวมส่งถึงบ้านนะครับ วันนี้ตี๋น้อยเอามาแนะนำกัน สนใจสั่งซื้อสโลว์ไลท์ทักตี๋น้อยตกปลาได้เลยครับ